อยากฟังเพลงเนื้อคู่มากเลยอะแต่ว่าพี่วันนี้พี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมพร้อมมา เพลงเนื้อคู่เป็นเพลงผมเองครับเป็นเพลงของผมเองแต่ว่าผมอาจจะมอบให้กับคนที่ผมรักก็ได้นะครับผม จะสิขอจับมือใส่แหวนเดี๋ยว มันต้องหันหน้าใส่กันดี
อย่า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 
ไม่เราหมายถึงเราถึงเรา
คือสิเก็บไว้บ่ไหว เก็บอาการเอาไว้บ่ไหวแล้วจึงมีแต่คำว่าหัก
ไปไปเขายังยังอยู่เฉยๆนะแต่
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
พี่ยังไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเพลงมันต้องร้องหันหน้าใส่กัน
หัวใจ คือละลายจังสิ โอ้ยใจบางหมดแล้วตอนนี้
อยากจะขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้าย ขอมัดจำเอาไว้ก่อนนะ ขอเจ้ามาเป็นคู่ครองอยากสิขอเจ้ามาสุนคิงน้องลาเพียงสบตาโลกก็กลายเป็นสีชมพู เราสองครองคู่กันแนบแนบ ผิดคนหรือเปล่าผิดคนหรือเปล่า
หยุดไว้ไม่ไหว แล้วหัวใจ ก็มันคือความรักข้างใน ฉันรักเธอ
จนเท่าจนแก่ เพราะเราสองคนเป็นเนื้อคู่กัน
ไปว่าต้องลงแล้วล่ะ
เป็นภาพแห่งความอบอุ่นนะวันนี้นะ
จะต้องลงไปแล้วล่ะ ไป
ลงไป
พักผ่อนไปพักผ่อน
อย่าเมื่อไหร่ อ่าทุกคนจับมือกัน อ้าวคุณสองคนทำไมจับมือกัน โอเค
ไปไปไป ลง
เรา เราต้องเราต้องลงแล้วเหรอ
เราปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกัน
นะเราไปอยู่ด้วยกันสองคนก็ได้
สองครองคู่กันแนบแนบ